สวัสดีนะคะเพื่อนๆ ที่นี่กังหันลมปากพนัง ไม่มีคนนะคะ ไม่มีคน เพราะต่างคนต่างกลัว โควิด ก็มีแต่คนตกปลา แต่ไม่มีคนเที่ยวหรอก นี่มีเพื่อนเพื่อนว่าไงดำ ดำ นี่นี่ไปที่ไหนเจอที่นั่น ดำ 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 เออ ไม่มีคนน้ำทะเลสองสี จะได้กังหันลม ใหญ่โต โออา
ได้ไหม
ปะอะค่ะ ถ่ายวิดีโอ นี่เป็นไงน้องติ๋วโอเคปะโอเคไหมน้องมนโอเคไหม
โอเคค่ะ
<laughs>
วิวและคนก็สวย
อ่าใช่แล้ว <laughs> นี่ดูนะคะดูเจ้าสาวดูเจ้าสาวเนี่ย นั่น เจ้าสาวจะถ่ายรูปแล้วเจ้าสาวอ่ะ อันนี้พ่อกับแม่ อันนี้พ่อกับแม่ นี่ค่ะ พามาเที่ยว ไม่มีคนพามา พามาตากแดดตากลมหน่อย <laughs> พามาตากแดดตากลมหน่อย <laughs> มากันห้าหกคน นี่ สาวสาว สาวไฟใหญ่เลย สามคน ก็คือฝนก็ตกหยุดๆที่นี่ลมแรงมาก ลมทะเลแรงมากเลย กังหันลมอยู่เนาะค่ะนู่นน่ะ ไกลลิบเลย นี่สองตายาย สองตายายชมน้ำทะเลอยู่ อ่าอะไรนะคะ อืม มาที่ไม่มีคน ก็เลยไม่ได้ใส่แมส ไม่มีคนเลย นี่ดูสาวสวยเขากันนะสาวสวย <laughs> ทั้งหมวกทั้งเสื้อเข้ากันเป๊ะ
หมวกกับชุดละเข้ากันค่ะ
<laughs> บ๊ายบาย ลมแรงมาก ลมแรงอากาศดี ไม่มีคน ไม่ต้องกลัว อ่า โอเคนะคะ แค่ดูแค่นี้นะคะ สวยมาก นู่น บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ออกกังหันลมปากพนังค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ มากับรถคู่ใจ เด้อ